อาบน้ำมาเถอะ
มาได้ได้ห้ามกี่คนเนาะ
นี่เหรอ
หม้อแป้งเป็นสาเหตุ
อันนี้เป็นหม้อแป้งที่เป็นกดไปนี่
เจ้าวันนี้นะเจ้าเจ้าบ้านของไห้ขนใจน้ำประปาหมู่บ้านป้ากันมาที่อำเภอ อ่าจะมาขอให้ท่านนายอำเภอได้ช่วย วันนี้เพราะว่าน้ำประปาเฮาเนี่ยบ่มีใจมาแล้วห้าวันละเจ้าตั้งแต่วันพัด อ๋อเจ้าบ้านบ่มีน้ำใจ แล้วก็อย่างที่เฮาฮู้น้ำประปาที่ผ่านมา อัน มันคูณพ่องบ่มาพ่องอืมแล้วก็ ล่าสุดนี่ อ่า เปิ้นมาตัด หม้อไฟของประปาหมู่บ้านไปแล้ว เออไปได้จ่ายเงินกับไฟฟ้าให้เปิ้น
สามเดือน
ที่ผ่านมานะ
บ่ได้ใจตั้งแต่วันพัดแล้ว
อันนี้อันนี้ไฟฟ้าเป็นคนยกไปหรือว่าไงครับหม้อไฟนะ
ไฟฟ้าเจ้า
ครับ
เขากับว่าโห่เขาก็คิดว่าน้ำมันแบบม้ายังกูเตือเพราะว่าปกติมันกะม้าพ่องมาม้าพ่องนี่นะเจ้าแต่ครั้งนี้เขาบอกฮู้แล้วเป็นจีอี แล้วก็มีการไปถามปหลวงบ้านแล้วเนาะเปิ้นก็บอกว่าบ่มีสตางค์ไปจ่ายค่าไฟ อ่าเจ้าบ้านช่วยเหลือตัวเก่าไปก่อนว่าที่อีเจ้า เขาก็หมดที่ปึ่งละถึงต้องมาวันนี้
ประชาชนบ่มาเข้ามาเดียวคนเอาไลฟ์จื่อขึ้นบนอำเภอเนี่ย
เพราะว่าคนหลวงบ้านที่หู้เลยครับเอาไปขายมัน ทำร้อยแอบถึงที่สุดแล้วเนาะ อันนี้เรื่องเรื่องเรื่องหม้อไฟประปาล่าสุด ตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านของไทยนะแต่เดิมมันก็เป็นหม้อไฟของโรงเรียนนะเจ้า แล้วเรือโรงเรียนนี่ล่างปิดไปเนาะเป็นกระจายแค่กิจการขึ้นสูบน้ำ ใต้ดินมาทำประปาหมู่บ้าน
ตาย
ตัวพักน้ำตัวกอง
ครับ อันนั้นของผมกองเขาครับของผมไม่หยิบผีตัวนี้แล้วก็
ทุกคนนี้นะครับ
ทุกคนตัวนี้
นี่เป็นดึงออก
ครับเป็นอู้กันละ
ต้องยกไป
ยกยก
ยกไปเส้นตั้งแล้วมันจะเป็นของบ้านเนาะ
แต่ของบ้านนี่ของ สักสามได้ไปไปลองเรียนมาบนยกมาไฟไป
อันนี้ ใช่ลิตรนั้นอย่างนี้มันกี่พันลิตรกี่หมื่นลิตรครับ
อันนี้มันสี่อันนี้มันถังละสองพันกับแปดพันแต่ บางคนต่อแตกกับบอก แตก เรื่องขึ้นลงนะครับเสียงน้ำ ถ้าแตกหลายหลายจุด จ่ายกันไปจ่ายกันมาเหีย
คือการระบบการบำบัดมันแบบมันแบบแบบเพียงพอครับ อย่างต่อน้ำที่ แบบมีการปล่อยน้ำทิ้งน้ำ น้ำที่มันไปทักไปอย่างในต่อทรงมันก็ฮะ ทั้งปลายต่อเนี่ยมันแบบมีการมีวาล์วน้ำเพื่อเปิดน้ำทิ้งอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยยากให้ระบบนี่ขัดข้องบ่อย
ครับ
ก็อยากให้มันมีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆนี่ก่อนการไฟฟ้ามันจะมาตัดเนาะครับมันก็ต้องแจ้ง
อ่า
มาตัดไฟบ้านนะครับมันก็ต้องแจ้งเจ้าของบ้านเหมือนกันก่อนครับ
ครับ
ถ้าเป็นมาแจ้งปุ๊บผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยต้องประกาศให้ชาวบ้านฮู้ ว่าเพิ่นจะมาตัดจันที่จะได้เป็นเหตุผลจะได้นะครับ
อืม
ชาวบ้านจะได้เปิดน้ำเพื่อเตรียมไว้ใจนะฮะ
ครับ
อันนี้
ครับคือการบริหารจัดการประปาหมู่บ้านตอนนี้นะครับ ไม่ว่าประปาหมู่บ้านที่ไหนก็ขาดทุน นะครับเพราะเก็บชาวบ้าน เก็บเงินค่า ชาวบ้านใช้ไม่เท่ากับ เสียค่าไฟฟ้านะครับที่มาเก็บทุกเดือน หมู่บ้านซ่อมทุกเดือนครับ เพราะค่าไฟมันสูงมาก มากตัวละสิบบาทหน่วยละห้าบาทครับ ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องเพิ่มต้องขึ้นนะครับต้องขึ้น หน่วยละ หกบาท มากค่าประกันมิเตอร์ยี่สิบบาท ถ้าหลังคาเรือนใดจะเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าเปลี่ยนตัวใหม่ทางประปาหมู่บ้านจะสมทบ สองร้อยถ้าตัวสี่ร้อยนะครับ น้ำท่วมบ้านร่องไฮหมหนึ่งหนึ่งเดือนผมไม่ได้เก็บเดือนหนึ่งเดือนนะครับ ทำทำให้ไม่สามารถไปจ่ายค่าไฟฟ้าได้ แต่ตอนนี้นะครับ มาประชุมกับ